สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ถึงวัด ท่าโป่ง พุทธาราม ตำบลอำเภอหนองหญ้าไซจังหวัดสุพรรณบุรีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ ถือว่า ได้เดินทางมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอประดิษฐานสืบไปนะครับ วันนี้ต้องขออนุโมทนากับประธานต้นบุญอย่างคุณกำพล แล้วก็สะพานบุญอย่างทนายเดือนภูสานิสาทับทิมทองนะครับ และวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้รับอานิสงส์ผลบุญ ใครผ่านไปผ่านมานะครับ ก็เดินทางมากราบขอพรสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ พุทธสถานที่นี่ได้นะครับ คือเป็นวัดอารามที่สงัดสงบดีมากๆเลยนะครับ อยากจะให้ทุกท่านได้มีโอกาสเข้ามาสักการะนะครับ วัดนี้เป็นวัดทอนะครับ หรือว่าธรรมยุทธ์นะครับ ก็อนุโมทนาสาธุนะครับ ทุกท่านได้รับบุญร่วมกันนะครับ กับพระสีวลีองค์ที่ 765 แห่งประเทศไทย